สวัสดีครับ อยู่กับลุงโทนี่เช่นเดิมครับ บอกเลยวันนี้นะฮะเพชรบูรณ์เรามีงานใหญ่นะฮะเป็นประเพณีประจำจังหวัดเลยก็ว่าได้ อุ้มพระดำน้ำครับ วันที่ 10 ถึงวันที่ 19 ประเพณีอุ้มพระดำน้ำใครที่มาเที่ยวเขาค้อภูทับเบิก อยากจะมาเที่ยวชมงานมาได้ แต่วันนี้ลุงโทนี่จะไปร้านไหนบ้าง เดี๋ยวติดตามดูครับ ใครที่ตอบได้ว่าร้านที่ลุงโทนี่ไปวันนี้ มีร้านไหนบ้าง เดี๋ยวคอมเมนต์กันเข้ามา เดี๋ยวมีรางวัลให้ครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันครับว่า ร้านไหนบ้างที่เด็ดและถูกใจลุงโทนี่ครับ ตามมาครับ ขอแนะนำหนึ่งร้านเลยครับ นี่ครับข้าวเกลียบเห็ดหอม ไปลองชิมกันครับว่า ข้าวเกลียบเห็ดหอมทำไมคนซื้อเยอะทำไมคนมาที่งานนี้ ต้องซื้อข้าวเกลียบเห็ดหอมมาเลยครับ อันนี้ทำมาจากอะไรครับแม่ค้าขออนุญาตครับ นี่ขออนุญาตหยิบเลยนะ
ค่ะ ตัวนี้ที่หยิบอยู่จะเป็นข้าวเกรียบมันม่วงค่ะ
ข้าวเกลียบมันม่วง
จะกรอบแผ่นบาง
มันกรอบ
ไม่อมน้ำมัน
กรอบแล้วก็เหมือนกับละลายในปากอ่ะ
ไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ
ไม่อมน้ำมันจริง
ใช่
เดี๋ยวขอหยิบอีกอันนึงทางนี้นะฮะ
อันนี้จะ
ขออนุญาตหยิบเลยนะฮะนี่ อันนี้ทำจากอะไรครับ
โนริสาหร่ายญี่ปุ่นค่ะ
โนริสาหร่ายญี่ปุ่น
ใช่ ตัวนั้นเป็นรสชาติใหม่นะคะ ขายดีมากทำมา1 ตันไม่พอขายวัดไร่ขิง1 ตันไม่พอ
1 ตันไปแล้วกี่ไม่พอขายเพชรบูรณ์เราจะต้องขายสักประมาณ10 ตัน
อย่าไปยอมเขานะคะเพชรบูรณ์
นะ แต่บอกก่อนร้านนี้นะครับข้าวเกรียบเห็ดหอมเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวก็เจอร้านขายดีมากนี่ลูกค้ารอซื้อกันเต็มเลยครับนะฮะแต่อร่อยจริงนะฮะขายยังไงครับราคา
ราคาห่อละ40 บาท
ห่อแบบไหนห่อแบบไหน
แบบนี้เลยค่ะ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เป็นหน้าตาแบบนี้ห่อละ40 บาท อันนี้1 ห่อ
อันนี้1ห่ออันนี้เป็น3ห่อ 40 120
ใช่ 3 ห่อ เอาไป100 เดียว
100เดียวนะฮะ100เดียวนะฮะข้าวเกรียบเห็ดหอมใครที่มางานอุ้มพระดำน้ำต้องแวะร้านนี้นะฮะบอกเลยครับอร่อยจริงแล้วกรอบจริงพอเคี้ยวเข้าไปมันบางแล้วมันละลายในปาก
ใช่
เป็นของฝากได้นะฮะขายถึงวันที่19เลยไหม
ถึงวันที่19เลยค่ะ
ใครที่มาเที่ยวงานอุ้มพระดำน้ำอย่าลืมครับแวะร้านนี้ครับข้าวเกรียบเห็ดหอมนะฮะขอบคุณมากครับ
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกนิดนึง
ฝากนิดนึงครับ
ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจนะคะสินค้าของเรานะคะเป็นข้าวเกรียบที่ทำมาจากผักผลไม้คนกินเจกินได้แน่นอน 100% ค่ะทุกชาติทุกศาสนาสามารถทานได้ค่ะ
โอเค ทานได้นะฮะเป็นเจนะฮะฝากร้านนี้ด้วยนะครับข้าวเกรียบเห็ดหอมครับเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปครับ
ใช่ค่ะ
ต่อมาครับเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นอีกหนึ่งร้านค้าของงานอุ้มพระดำน้ำนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับกินหมูกรอบที่ไหนก็ตามต้องลองมาร้านนี้ครับเชฟเบิร์ดหมูกรอบเดี๋ยวเข้าไปดูครับนี่นะฮะ
ดูก่อนนะ สวัสดีครับ
หมูกรอบนี่เลยครับหนังฟูมากทุกคนเดี๋ยวต้องลอง นะฮะเดี๋ยวต้องลองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลองหน่อยครับเชฟ
ได้ครับ
นี่คือเชฟเบิร์ดใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ขายหมูกรอบหรือขายหน้าตาครับ
ขายหมูกรอบ
ขายหมูกรอบนะฮะ
ครับ
นี่คือเชฟเบิร์ดนะคะเชฟเบิร์ดแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับเชฟเบิร์ดหมูกรอบนะครับพี่
อยู่ที่ไหนครับปกติ
ครับ อาจจะวิ่งออกตามงานประจำปีของแต่ละจังหวัดครับ
อ๋อออกงานตลอดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับผม
มาที่นี่กี่วัน
มาที่นี่ยันวันที่19เลยครับ
ถึงวันที่19เลย
ใช่ใช่
อยู่ใกล้ๆกับร้านข้าวเกรียบเลย
อ่า
นะฮะโซนนี้ลองมาดูครับถามเขาดูก็ได้ครับเชฟเบิร์ดหมูกรอบเดี๋ยวลองชิมก่อนครับนี่ฮะดู
อาชิมทั้งชิ้นเลยไหม
นะ โอ้ไม่ได้ครับไม่ไหวครับขอชิ้นหนึ่งเล็กๆก็ได้ครับ ไม่ต้องใหญ่ครับอ่ะมา นี่ดูครับ
ร้อนนะร้อนนะพี่
คือเป็น3ชั้นจริงๆมันเป็น3ชั้นจริงๆไม่ใช่ว่ามีแค่2ชั้นนะ อร่อยขอน้ำจิ้มหน่อยอันนึงอันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรลูก
ซีฟู้ดครับผม
น้ำจิ้มซีฟู้ด มีน้ำจิ้มให้เลือกด้วยใช่ไหมฮะ
มีเราให้อยู่แล้วซีฟู้ดแจ่วซีอิ๊วหวานครับ
กรอบนอกนุ่มใน หมูนุ่ม แล้วในความเป็นหมู นะฮะในความเป็นหมูกรอบนะฮะ
อ่ะแจ่ว
มันจะมีรสชาติอยู่ไม่ใช่แบบจืดๆเป็นแบบ
เปิดเปิด
เขาหมักมันเขาปรุงมาด้วยนะ
อันนี้น้ำจิ้มแจ่วครับลอง
ตรงนี้น้ำจิ้มแจ่วนะฮะทุกคนมาดู
ครับ
นี่นะฮะ อร่อยทั้งสองน้ำจิ้ม อร่อยทั้งสองน้ำจิ้ม มีอะไรบ้างตรงนี้มีอะไรบ้าง
ครับเป็นชุดเมี่ยงหมูกรอบครับ
อันนี้เป็นเมี่ยงหมูกรอบนะฮะ
อันนี้เป็นบะหมี่หมูกรอบกะเพราข้าวครับ
บะหมี่หมูกรอบ
กะเพรา
กะเพราหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
ครับแล้วก็มีเมนูยำหมูกรอบครับ
มีเมนูยำหมูกรอบด้วย
ใช่ใช่
ถ้าเกิดลูกค้าอยากซื้อเป็นแผ่นเนี่ย
ได้ครับ
เราขายยังไงครับ
ขีดละ70เลยครับ
ขีดละ70กิโลละ
700
700 บาท ฝากร้านเลยครับเชฟเบิร์ดฝากร้านเลยนะครับ
ครับ ครับชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมาเที่ยวงานอุ้มพระดำน้ำนะฝากร้านเชฟเบิร์ดหมูกรอบด้วยนะครับหมูกรอบหนังกรอบเนื้อฉ่ำเลยครับ
บอกเลยนะครับว่าใครที่มาร้านนี้ร้านแรกก็คือข้าวเกรียบร้านที่2เป็นร้านหมูกรอบของเชฟเบิร์ดอร่อยจริงครับใครที่มาเที่ยวงานอุ้มพระดำน้ำนะฮะอย่าลืมแวะร้านนี้ครับเชฟเบิร์ดหมูกรอบนะฮะร้านอยู่นี่แหละใกล้ๆกันละแวกนี้มากันได้เลยเดี๋ยวเราจะไปร้านอื่นต่อครับร้านไหนติดตามชมครับ อุ้มพระดำน้ำอีกร้านหนึ่งครับทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวร้านนี้นะครับบอกเลย
มันหยดระวังน้ำมันมันหยดใส่มือ
ใครที่มางานอุ้มพระดำน้ำนะนี่ฮะร้านนี้ครับยำเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับนี่โอ้โห ทุกคน เท่าไหร่ครับเนี่ย
25 บาทค่ะ
25 บาทนะแม่
ค่ะ
ดูนะฮะเจ๊บอก25 บาทใหญ่มากยาวมากซื้อไปกินนะครับอย่าซื้อไปทำอย่างอื่นนะ ไม่ใช่เห็นใหญ่เห็นยาวแล้วจะไปทำอย่างอื่นยังไม่พอนะครับ อันนี้ยำอะไรครับเนี่ย
ยำปลาหมึกไข่ทะลักค่ะ
ยำปลาหมึกต่อมา
ยำปูค่ะ
ยำปูม้าต่อมา
ยำกุ้งดองค่ะ
ยำกุ้งดองแล้วนี่ครับ
แซลมอนดองค่ะดองซีอิ๊ว
แซลมอนดองขออนุญาตเจ๊ชิมทุกเมนูนะวันนี้นะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นขอชิมตัวนี้ก่อนนี่ดูนะครับ
ร้อนนะคะ
ร้อน อร่อย มันคือลูกชิ้นปลาแล้วมาทอดอร่อยครับแล้วว่า ดูนะฮะ ยาวขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้นะ25 บาทใช่ไหมเจ๊
ค่ะ ค่ะ
25 บาทนะครับใครที่มาเที่ยวประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะ10 ถึง 19อย่าลืมนะครับเจ๊เดือนยำทะเลเดือดต่อไปครับขอทานกุ้งดีกว่า
เอาปลาร้าหรือซีฟู้ดดีคะ จะชิมอะไรดีปลาร้า
โอ้ยมีเจ๊บอกว่ามีน้ำจิ้มอะไรบ้างนะครับ
มีปลาร้ากับซีฟู้ดค่ะนี่ปลาร้า
มีปลาร้ากับซีฟู้ดนะฮะ เอาที่เด็ดๆมาเลยครับเอาที่เด็ดๆมาเลย
นี่เด็ดสุด
นี่เลยนะฮะเดี๋ยวเชิญเจ๊ด้านหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญเจ๊ด้านหน้าเลยนะฮะมารู้จักกับเจ้าของร้านนะครับเจ๊เดือนใช่ไหมฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊เดือนมากี่วัน
มาวันนี้วันแรกมันมีกี่วันมาจนจบงาน
มีถึง19เลยวันสุดท้ายเลยใช่ไหมแต่รับรองคนเยอะแน่นอนครับนี่ดู
ใช่ค่ะมาจบงาน ค่ะ
น้ำจิ้มแกเด็ด คือกุ้งหาซื้อได้ทั่วไปแล้วกรรมวิธีต่างคนต่างทำแต่มันเด็ดที่น้ำจิ้มใช่ไหมครับเจ๊อันนี้เป็นแซลมอน
ใช่ใช่ค่ะ
อร่อยไม่มีกลิ่นคาวของแซลมอนอ้าวฝากร้านหน่อยครับเจ๊
ฝากร้านยำเจ๊เดือนทะเลเดือดนะคะแล้วก็ใหญ่ยาวของแบงค์ใหญ่ยาวนะคะ
ใครที่มาเที่ยวงานอุ้มพระดำน้ำอย่าลืมเด็ดขาดครับห้ามพลาดร้านนี้นะ
เอานั่นมาถ่ายรูปหน่อยโทษ
ใหญ่ยาวแล้วก็ยำจัดจ้านใหญ่ยาวจริงอร่อยจริงมาเที่ยวอุ้มพระดำน้ำต้องมาแวะร้านนี้ครับอย่าลืมครับร้านนี้ลุงโทนี่รับประกันอร่อยจริงสะอาดครับเดี๋ยวไปร้านต่อไปครับด้านโน้นครับ เป็นอีกหนึ่งร้านดังนะครับของงานอุ้มพระดำน้ำนะฮะที่พลาดไม่ได้เลยครับต้องบอกครับสรวีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะร้านนี้บอกเลยดังมาก ไม่ว่าจะอยู่ใน TikTok ในโซเชียลในอะไรก็ตามร้านนี้ดัง ไปดูกันสิครับว่าดังอร่อยเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวมาครับมาเลยครับขออนุญาตสัมภาษณ์เจ้าของหน่อยนะฮะ คือแบบไม่ได้พักเลยพูดง่ายๆร้านนี้ อ่ะ ใครที่มาเที่ยวประเพณีอุ้มพระดำน้ำ ไม่ได้ลองร้านนี้ถือว่าคุณพลาด นะฮะก๋วยเตี๋ยวลุยสวนที่จะอร่อยนะครับต้องนี่ฮะสรวี นะฮะและมาตั้งอยู่ที่งานอุ้มพระดำน้ำ
ครับ
วันที่10ถึงวันที่19นี่ดูโอ้โหทำสดใหม่ๆอ่ะ
สวัสดีค่ะ
มากี่วันครับ
มาทุกวันเลยค่ะ
มาทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แม่ค้าไม่มีเวลาที่จะคุยกับกูแล้วตอนนี้คือแม่ค้าขายของเอาเงินก่อนนะฮะขอสักคำหน่อยดิไอ้ลุยสวนเนี่ยมางานอุ้มพระดำน้ำหยิบเองไม่เป็นไรมาเพราะว่าเขาให้ลูกค้าหยิบเองนะครับมา
35จ้ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะฮะหยิบแล้วนะครับนี่นะฮะ นี่ดูนะครับ
ครับ
ดูนะครับ เอาน้ำจิ้มครับทีนี้ขอน้ำจิ้มหน่อยมาสรวีอยู่ตรงนี้นะครับบอกเลยร้านดังอยู่ใกล้เคียงกันมาก ใครที่มางานอุ้มพระดำน้ำห้ามพลาดก๋วยเตี๋ยวลุยสวนก๋วยเตี๋ยวลุยสวนที่ไหนก็มีขายแต่ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนที่นี่อร่อยครับ
50 บาทจ้ะ
นะฮะนี่นะฮะดูนะฮะนี่ดู โอ้โห อร่อย อร่อยประเด็นคือแกทำสดเลยครับ ทำใหม่ๆเลย นะฮะคือทำใหม่ๆคือเขาทำตรงนี้แล้วก็ขายตรงนี้เลย มันไม่ใช่ว่าจะมีของค้างนะฮะนี่ดูนะฮะทุกคน ลูกค้าเข้าคิวเลยนะ ลูกค้าเข้าคิวเลยนะ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำปีนี้วันที่10ถึงวันที่19นะครับใครไม่มาถือว่าพลาดใครที่มาแล้วไม่มาแวะร้านนี้ถือว่าพลาดยิ่งกว่านะฮะสรวีครับสีเขียวๆนะสรวีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนครับอร่อยจริง
สารวีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะชิ้นละ10 บาทนะ มีร้านเดียวจุดนี้จุดเดียวนะคะ
ม้วนหนึ่งอะครับชิ้นละ10 บาท แล้วลูกค้าแกเยอะมากคือเอาง่ายๆแล้วกันครับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนต้องแวะมา ใครมาเที่ยวอุ้มพระดำน้ำไม่อุดหนุนร้านนี้ไม่ลองทานคุณมาไม่ถึงงานแน่นอนเดี๋ยวไปร้านต่อไปครับตามมาครับ ร้านสุดท้ายของวันนี้นะฮะบอกเลยนะครับว่า ใครที่มาอุ้มพระดำน้ำอีกแล้วเหมือนเดิมต้องมาครับร้านนี้เขาดังมากดังจริงๆนะฮะต้องไปทานต้องไปชิมต้องแวะมาซื้ออุ้มพระดำน้ำ10 ถึง 19 ตุลาคมนี้นี่ครับร้านนี้เลยกะละแมแม่เกดครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับมานี่นะฮะ กะละแมแม่เกดร้านนี้เขาดังมากขายวันละเป็นแสนนะฮะหลายแสนอ่ะเคยเป็นข่าวดังมากนะฮะเขาขายกันไม่ใช่แบบวันละเป็นหมื่นนะวันละเป็นแสนแสนนะฮะ
ว้าว
อันนี้เป็นใบเตยค่ะ
คือกะไม่ให้กูพูดเลย คืออย่างนี้ครับมันเขาถึงมากกะทิถึงนะฮะอร่อยบอกอีกเลยครับร้านนี้มางานอุ้มพระดำน้ำไม่มีของฝากติดไม้ติดมือกะละแมแม่เกดครับถือว่าคุณพลาดนะครับ อร่อยจริงแล้วของเขามีเยอะมากนะฮะดูนะฮะ อร่อย อร่อย
อันนี้เป็นนมชมพูรสใหม่
ไม่ต้องพูดแล้ว นมชมพู อันนี้เป็นอะไรนะครับ
อันนี้เป็นกะทิสดดั้งเดิมค่ะ
กะทิสดดั้งเดิมแล้วก็
ใบเตยค่ะ
ใบเตย
อันนี้เป็นเผือกหอม
เผือกหอม
อันนี้ทุเรียนค่ะ
ทุเรียน มีทั้งหมดกี่รสชาติ
9 รสชาติค่ะ
มีทั้งหมด9รสชาตินะครับ และขายยังไงอ่ะ
35 3ห่อ100ค่ะ
35 บาท3แพ็ค100เยอะนะดูทุกคน เยอะนะ เขาเอาไปห่อกันแบบที่เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆอ่ะได้นิดเดียวเอง อันนี้ได้เยอะ อันนี้ได้เยอะครับเดี๋ยวบอกตรงนี้เลยนะครับว่าใครที่มา เที่ยวงานอุ้มพระดำน้ำ อย่าลืมนะครับร้านนี้กะละแมแม่เกด ฟังอีกทีชัดๆเลย กะละแมแม่เกดครับสุดยอดอร่อย ใครมางานอุ้มพระดำน้ำแล้วไม่แวะมาร้านนี้คุณพลาดนะครับ ต้องแวะมาลองนะฮะกะละแมแม่เกดครับอร่อยจริงเดี๋ยวกูไปขายก๋วยเตี๋ยวต่อก่อนนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและ ร้านอาหารรวมมาให้ในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะมาเที่ยวงานอุ้มพระดำน้ำอย่าลืมเด็ดขาดครับ แวะมาอุดหนุนกันนะแวะมาอุดหนุนกัน รวมมาให้หมดแล้ว มาอุ้มพระดำน้ำคุณต้องมานะครับคลิปนี้สวัสดีครับ